ชีวิตของคนเหมือนการเดินข้ามสะพานที่ข้างล่างมีสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากถ้าเราเดินไม่ระวังตกลงไปชีวิตอาจไปไม่ถึงจุดหมายและในสังคมปัจจุบันที่ชีวิตต้องอยู่กับการต่อสู้แข่งขันมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามารบกวนจิตใจคนที่จิตใจเข้มแข็งเท่านั้นที่จะฟันฝ่าอันตรายนั้น ไปจนถึงจุดหมายนั้นได้แล้วอะไรที่จะช่วยเราได้ความสุขมีแต่ความสุขเท่านั้นที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจให้เข้มแข็งพาเราไปจนถึงจุดหมายเราไปตามหาความสุขกันเถอะเ,เ,เราไม่มีความสุขเลยอะบีพ่อแม่ก็เลิกกันแฟนก็ทิ้งยังสอบตกอีก เราจะหาความสุขได้ที่ไหนอ่ะอเราก็ไม่รู้เหมือนกันสิเพราะเราก็เป็น,นคล้ายกับเธออะแล้วว่าเราไปตามหาความสุขวันนี้ไหมที่ไหนอะเรารู้แหไะว่าเราจะไปตามหาความสุขไปไหนที่ไหน ช้างได้พบกับความสุขด้วยเธอแล้วเราจะไปไหนาากัต่อดีอ่ะอเดี๋ยวลองไปตลาดกันดูที่น่ามีคนติดตั้งเยอะน่าจะมีความสุขแน่น แฉมันจะมีความสุขตรงไหนเนี่ยมันต้องมีสม่งม้นคนจะเข้ามากันแบบนีีเหรอ <Sun set S 2> เราเดินไปเรื่อย จรงขึ้นไปนั่งข้างบนยังดีกว่าอือดูร่มรื่นดี เอดูกันบ้านั่นสิน้ำก็ไม่อาบอยู่ได้ไงก็ไม่รู้อืมเราเอาขนมให้เขาไหมจะดีหรอเขาทำไรแล้วอะไม่หรอกรู้รรสินั่งพูดคนเดียวอะ สารจังแต่ดูเขาไม่มีความทุกข์เลยอะ่ะอืมแถมลับมีความสุขกับการทานู่นทํานี่อีกฉันรู้แล้วล่ะว่าความสุขอยู่ที่ไหนที่ใจยังไงล่ะถ้าเราคิดถึงเรื่องดีๆเราก็จะมีความสุข Stupid love song, i be You turned your back on tomorrow Cause you forgot yesterday I gave you my love to borrow But you just